สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถดันดิน KOMATSU บูลโดเซอร์ D39EX-22 นี่คือตำแหน่งระบุหมายเลขเครื่องจักรโมเดล D39EX-22 Serial Number 3996 การขึ้นลงเครื่องจักรเพื่อความปลอดภัยต้องมีส่วนสัมผัสเครื่องจักร 3 จุดดังนี้ ตำแหน่งมือเปิดประตูเครื่องจักรเพื่อเข้าห้องคนขับ ตำแหน่งการปรับเบาะเพื่อให้เหมาะสมกับน้ำหนักของคนขับ ปรับหมุนตัวเลขตามน้ำหนักของคนขับ นี่คือตำแหน่ง Parking Brake ปลดล็อก Parking Brake ล็อก Parking Brake นี่คือตำแหน่งล็อกอุปกรณ์ทำงาน ตำแหน่งปลดล็อก ตำแหน่งล็อก นี่คือคันโยกด้านซ้ายมือ โยกไปทางด้านหน้าคือตำแหน่งเดินหน้า โยกถอยหลังคือตำแหน่งถอยหลัง โยกไปทางด้านซ้ายคือตำแหน่งเลี้ยวซ้าย โยกไปทางด้านขวาคือตำแหน่งเลี้ยวขวา ปุ่มด้านบนเป็นปุ่มเพิ่มและลดเกียร์ กดปุ่มด้านบนคือเพิ่มเกียร์ กดปุ่มด้านล่างเพื่อลดเกียร์ นี่คือตำแหน่งคันโยกด้านขวามือ โยกไปทางด้านหน้าเพื่อลดใบมีดลง โยกมาทางด้านหลังเพื่อยกใบมีดขึ้น โยกไปทางด้านซ้ายเพื่อเอียงใบมีดไปทางด้านซ้าย โยกไปทางด้านขวาเพื่อเอียงใบมีดไปทางด้านขวา หมุนคันโยกไปทางด้านซ้ายเพื่อหมุนใบมีดไปทางด้านซ้าย หมุนคันโยกไปทางด้านขวาเพื่อหมุนใบมีดไปทางด้านขวา ตำแหน่งเหยียบเบรก ตำแหน่งลดรอบเครื่องยนต์ เหยียบเพื่อลดรอบเครื่องยนต์ สวิตช์ปัดน้ำฝนด้านซ้าย สวิตช์ปัดน้ำฝนด้านหน้า สวิตช์ปัดน้ำฝนด้านขวา สวิตช์ปัดน้ำฝนด้านหลัง สวิตช์หน่วงเวลาปัดน้ำฝนทางด้านซ้ายและทางด้านขวา ถ้าต้องการฉีดน้ำให้กดสวิตช์ค้างด้านบน สวิตช์ควบคุมความเร็วรอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งมินคือตำแหน่งเดินเบา ตำแหน่งแม็กคือตำแหน่งเร่งสุด ตำแหน่งควบคุมระบบปรับอากาศ สวิตช์แตร สวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ มี 4 ตำแหน่ง ตำแหน่งอุ่นอากาศ ตำแหน่งปิด ตำแหน่งเปิด และตำแหน่งสตาร์ท สวิตช์ไฟส่องสว่าง ด้านหน้า สวิตช์ไฟส่องสว่างด้านหน้าและด้านหลัง สวิตช์กลับทิศทางพัดลม สวิตช์ควบคุม มอนิเตอร์ สวิตช์เลือกตำแหน่งเกียร์ ด้านหลัง สวิตช์ตำแหน่งเกียร์แบบปรับค่าได้ สวิตช์ไฟไล่ฝ้า ตำแหน่งไฟเตือนต่างๆ เกจวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์ เกจวัดอุณหภูมิของระบบส่งกำลัง เกจวัด ตำแหน่งเกียร์ เกจวัดระดับ น้ำมันเชื้อเพลิง ชั่วโมงการทำงาน ตำแหน่งปลดล็อกประตูเพื่อปิดประตูด้านใน การตรวจเช็คเครื่องจักรประจำวันก่อนเริ่มใช้งาน เช็คระดับน้ำยาหล่อเย็นของเครื่องยนต์ เช็คการหลุดหลวมของขั้วแบตเตอรี่ เช็คระดับน้ำยาฉีดกระจก เช็คระดับน้ำมันไฮดรอลิก เดนน้ำออกจากกองเชื้อเพลิงเสริม ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่อง ตรวจเช็คระดับน้ำในกองดักน้ำและเดนน้ำ ตรวจเช็คสวิตช์เพิ่มและลดตำแหน่งเกียร์ เช็คระดับน้ำมันเชื้อเพลิง เช็คสวิตช์แตร เช็คแป้นเหยียบเบรก เช็คระบบไฟส่องสว่าง การตรวจเช็คระยะทุกๆ 50 ชั่วโมง ให้ทำการอัดจระบีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ระบายน้ำออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิง การตรวจเช็คระยะทุกๆ 250 ชั่วโมง ตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นในแบตเตอรี่ ตรวจเช็คระดับน้ำมันใน final drive ให้ทำการจอดเครื่องจักรให้ตำแหน่ง top อยู่ทางด้านบน จากนั้นให้ทำการคลายน็อต วัดระดับเพื่อ ดูระดับน้ำมัน ตรวจเช็คระดับน้ำยาแอร์ ตรวจเช็คแผ่นไส้กรองอากาศแอร์ เปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง การตรวจเช็คระยะทุกๆ 500 ชั่วโมง ให้ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและกรองน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์ เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเสริม การตรวจเช็คระยะทุกๆ 1,000 ชั่วโมง เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงหลัก เช็คการหลุดหลวมของท่อโฮส เปลี่ยนถ่ายน้ำมันในห้อง Final Drive เปลี่ยนไส้กรอง breather ของระบบไฮดรอลิก และเปลี่ยนไส้กรอง breather ของระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ตรวจเช็คความตึงของสายพานไดชาร์จ การตรวจเช็คระยะทุกๆ 2,000 ชั่วโมง เปลี่ยนไส้กรองไฮดรอลิก ทำความสะอาด strainer ท่อทางดูด เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก ตรวจเช็คการทำงานของอัลเทอร์เนเตอร์ ตรวจเช็คระยะห่างของวาล์ว การตรวจเช็คระยะทุกๆ 4,000 ชั่วโมง เช็คปั๊มน้ำของเครื่องยนต์ เช็คมอเตอร์สตาร์ท ตรวจเช็คท่อน้ำมันแรงดันสูง และการหลุดหายของลูกยาง การตรวจเช็คระยะทุกๆ 8,000 ชั่วโมง ให้เปลี่ยนท่อแรงดันสูง และลูกยาง